สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณดิฉันจะมานำเสนอบทที่ แปด เรื่องทิศทางและแนวโน้มรัฐประศาสนศาสตร์ในอนาคต
เชิญรับชมได้ตั้งแต่ต่อไปนี้เลยค่ะ
หนึ่ง เหตุผลของการปฏิรูประบบราชการตามแนวทางรัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อสร้างระบบราชการที่มีสมรรถนะสูง ประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและสังคม โดยมุ่งเน้นการเกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนผ่านการปรับปรุงการบริหารให้มีคุณธรรม รับมือการเปลี่ยนแปลงของโลก การเปลี่ยนแปลงของโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้น ทำให้ระบบราชการต้องปรับตัวเป็นองค์กรสมัยใหม่ เพื่อแข่งขันและสร้างความได้เปรียบเวทีโลก การพัฒนาของเทคโนโลยีสารสนเทศ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้การสื่อสารรวดเร็วขึ้นและโลกแคบลง ระบบราชการต้องปรับตัวให้ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของประชาชน ประโยชน์สุขของประชาชน การปฏิรูปมุ่งให้เกิดผลประโยชน์สุขแก่ประชาชน โดยอำนวยความสะดวกตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดีขึ้น การสร้างความเชื่อมั่น ระบบราชการที่มีคุณธรรมสูง และความสุจริตจะสร้างความเชื่อถือและศรัทธาจากประชาชนและภาคเอกชน ปรับปรุงประสิทธิภาพและความคุ้มค่าของภาคกิจ ทำให้บริการภาครัฐมีผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจอย่างแท้จริงและมีประสิทธิภาพ ลดความซ้ำซ้อนค่าใช้จ่าย ปรับโครงสร้าง และลดขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ระบบราชการกระชับ ชัดเจน และประหยัดงบประมาณในระยะยาว เสริมสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ระบบกำกับดูแลที่ดี การมีระบบราชการที่ดีจะสร้างความเป็นธรรมและความสงบสังคมได้ยั่งยืน ครับ
สอง นะคะ แนวโน้มการบริหารงานภาครัฐ ภาครัฐ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับประสิทธิภาพและความโปร่งใส โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนเข้าถึงการบริการได้ง่ายขึ้น และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมากขึ้น ลักษณะสำคัญของแนวโน้มการบริหารงานภาครัฐ การบูรณาการและการมีส่วนร่วม บูรณาการภาครัฐกิจ ธุรกิจ ประชากิจ การทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อแก้ปัญหาสังคม และขับเคลื่อนการพัฒนา การมีส่วนร่วมของประชาชน เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเสนอนโยบายและตัดสินใจ เช่น ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล หรืองบประมาณแบบมีส่วนร่วม การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ภาครัฐดิจิทัล นำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้การบริการ การสื่อสาร และการดำเนินงาน เพื่อลดการปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ข้อมูลเปิดและความโปร่งใส การแบ่งปันข้อมูลและความโปร่งใสในการดำเนินงาน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและตรวจสอบได้ การบริหารจัดการแบบคล่องตัว ความยืดหยุ่น และรวดเร็ว หน่วยงานภาครัฐต้องสามารถตัดสินใจและปรับเปลี่ยนนโยบายได้อย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและการเปลี่ยนแปลง การทำงานเชิงรุก เตรียมพร้อมความความพร้อมการรับมือกับความท้าทายและมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ในระยะยาว การมุ่งเน้นผลลัพธ์และประสิทธิภาพ การบริหารงานแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ เน้นการวัดผลงานปฏิบัติงานของผลผลิตที่ได้ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน การบริหารงานแบบมืออาชีพ นำหลักการบริหารจัดการของภาคเอกชนมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเป็นเลิศในการปฏิบัติราชการ การพัฒนาบุคคล การพัฒนาทักษะดิจิทัล เสริมสร้างความรู้และทักษะทางเทคโนโลยีให้แก่บุคลากรภาครัฐ การสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ส่งเสริมจิตสำนึกของข้าราชการให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม มีคุณธรรมและจริยธรรม นวัตกรรมและการเรียนรู้ ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สนับสนุนการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาและยกระดับการให้บริการ การเรียนรู้ร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมในการเรียนรู้ และแบ่งปันข้อมูลระหว่างหน่วยงานและประชาชน
หลักการและวิธีการจัดการภาครัฐแนวใหม่ มาจากฐานคิดทฤษฎีศาสตร์สถาบันใหม่และทฤษฎีการจัดการนิยม ฐานคิดทางทฤษฎี ทฤษฎีศาสตร์สถาบันใหม่ ให้ความสำคัญกับการคิดวิเคราะห์และกลไกทางเศรษฐกิจ สอดคล้องกับการใช้กลไกตลาดในการบริหารภาครัฐ ทฤษฎีการจัดการนิยม เน้นการนำเทคนิคและกลยุทธ์ทางการบริหารภาคเอกชนมาปรับใช้กับภาครัฐ เพื่อเพิ่มความเป็นมืออาชีพและประสิทธิภาพในการบริหารค่ะ หลักการสำคัญของการจัดการภาครัฐแนวใหม่ค่ะ หนึ่ง มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมากกว่ากระบวนการหรือปัจจัยนำเข้าค่ะ สอง การใช้กลไกการตลาดและการแข่งขัน เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันทั้งภายในหน่วยงานภาครัฐเองและระหว่างภาครัฐภาครัฐกับเอกชน เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการค่ะ สาม การบริหารงานแบบมืออาชีพ เน้นการใช้หลักบริหารจัดการแบบภาคเอกชน การสร้างผู้จัดการมืออาชีพ และการพัฒนาบุคลากรค่ะ สี่ ความกระทัดรัดและยืดหยุ่น จัดโครงสร้างองค์กรให้กระทัดรัดและคล่องตัว และสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วค่ะ ห้า การตอบสนองความต้องการของประชาชน มุ่งเน้นการให้บริการที่มีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของประชาชน เสมือนประชาชนเป็นลูกค้าค่ะ หก ความโปร่งใส เน้นการให้ข้อมูลที่เปิดเผยตรวจสอบได้ และการสร้างความเชื่อมั่นค่ะ เจ็ด การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ประชาชนและชุมชนมีบทบาทในการบริหารจัดการภาครัฐมากขึ้นค่ะ แปด การใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เก้า ความคุ้มค่า คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สิบ ความรับผิดชอบ มีกลไกที่ชัดเจนในการรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงาน ทั้งในระดับองค์กรและระดับบุคคลค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการดำเนินงานหรือการนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ หนึ่ง การปฏิรูประบบข้าราชการค่ะ สอง การบริหารงานทรัพยากรค่ะ สาม การปรับโครงสร้างและการกระจายอำนาจค่ะ สี่ การกำหนดตัวชี้วัดหรือการปฏิบัติงานค่ะ หรือ เค พี ไอ เอส ค่ะ ห้า การเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
สี่ การบริหารภาครัฐแนวใหม่ เน้นการทำงานโดยใช้ผลลัพธ์เป็นตัวตั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารภาครัฐ โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง เน้นผลสัมฤทธิ์และมาตรฐานที่วัดได้ สอง การบริหารจัดการแบบมืออาชีพ สาม การแข่งขันและตลาด สี่ การลดขนาดและกระจายอำนาจ ห้า เป็นลูกค้าและเน้นการบริการประชาชน หก การใช้เทคโนโลยี เจ็ด ความยืดหยุ่นและคล่องตัว แปด การแยกการกำหนดนโยบายออกจากการบริหาร ห้า ลักษณะและแนวโน้มของการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลโลก การพัฒนารัฐบาลดิจิทัลทั่วโลก เน้นการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการบริการภาครัฐ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการของประชาชนมากขึ้น แนวโน้มทิศทางการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หนึ่ง การบูรณาการข้อมูล พัฒนาแพลตฟอร์มกลางที่เชื่อมโยงข้อมูลจากทุกหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ นำเทคโนโลยีเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือหลักในการดำเนินงานของรัฐบาล สาม การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ส่งเสริมให้ภาครัฐเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ เพื่อเพิ่มความโปร่งใส สี่ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ใช้สื่อสังคมออนไลน์และการสื่อสารผ่านระบบดิจิทัล เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะจากประชาชน ห้า การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล สร้างและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เช่น โครงข่ายโทรคมนาคม ระบบคลาวด์ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ หก การสร้างความร่วมมือจากภาคเอกชน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และขับเคลื่อนนวัตกรรมดิจิทัล
การสร้างพลเมืองดิจิทัล คือกระบวนการพัฒนาให้บุคคลใช้เทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ ปลอดภัย มีจริยธรรม เพื่อมีส่วนร่วมในสังคมออนไลน์ ทักษะหลักของการเป็นพลเมืองดิจิทัล ได้แก่ หนึ่ง การปกป้องตนเองและข้อมูลส่วนบุคคล คือสามารถปกป้องตนเองจากภัยคุกคามทางออนไลน์ เช่น มัลแวร์ ข้อมูลเท็จ การหลอกลวง สอง การสื่อสารและการมีส่วนร่วม สื่อสารอย่างมีความสุภาพ มีมารยาท และเคารพผู้อื่นในสังคมออนไลน์ สาม รู้เท่าทันสื่อและข้อมูล มีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ สี่ การจัดการตนเองและการใช้เทคโนโลยี คือการกำหนดเป้าหมายและขีดจำกัดในการใช้งาน ห้า การมีจริยธรรมและเคารพผู้อื่น หก การจัดการร่องรอยดิจิทัล แนวทางในการสร้างพลเมืองดิจิทัล ได้แก่ หนึ่ง การให้ความรู้และปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สอง การใช้เทคโนโลยีช่วยในการเรียนรู้ สาม การรณรงค์การสร้างความตระหนักรู้ สรุป ทิศทางและแนวโน้มรัฐประศาสนศาสตร์ คือ การมุ่งเน้นการบริหารภาครัฐที่ยืดหยุ่น โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ โดยประสานการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การสร้างเครือข่ายภาครัฐ เอกชน และประชาชน เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมที่หลากหลาย การให้ความสำคัญ ความเป็นมา ความสามารถ และความยั่งยืนเป็นหลัก กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ